เขาโมโหหิวพี่กุ๊ก
เขาจะจิกตา
เอ้า
เอ้ยประคองแล้วนะโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเอานกออกก่อนพี่แสงเอานกออกก่อน
โอ๊ยตายแล้วโอ๊ยทำไมเลือดเยอะแบบนี้ โอ้โหทำไงดี
panda กุ๊กกุ๊ก ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาให้อาหารนกนี่สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของพี่กุ๊กกุ๊กนั่นเอง
โอ้โหตัวเริ่มเลยพี่กุ๊ก
ใช่ นี่นะคะที่เราไปเจอในป่า เอ้ย ที่เราไปซื้อมาใช่ไหม
อืม นั่นสิ
ใช่ไหม ดูทำหน้าดูทำหน้า โอ้ ตอนนี้นะคะเขาหิวข้าวมากๆๆเลยนะเดี๋ยวเราเอาข้าวให้เขาก่อน นี่ก็คือ
เดี๋ยวก่อน แล้วนี่อะไรเนี่ยพี่กุ๊กเนี่ย
จิ๊บจิ๊บไง นี่ จากความเดิมคลิปที่แล้วนู่นนะคะที่แบบจิ๊บจิ๊บหายตัวไปเลยใช่ไหมแล้วเนี่ยเราก็ไปเจอในกองผ้า
เนี่ยเอามาเทียบกันที่พี่กุ๊ก
จิ๊บจิ๊บโซนมาก เนี่ย
นี่คือตัวที่เราไปช่วยมาใช่ไหมพี่กุ๊ก
ใช่ จะได้ว้าย จิ๊บจิ๊บโอ้ไซส์แตกอ้า จิ๊บจิ๊บ เฮ้ย บินไปอยู่บนนู้นแล้วว่ะ จิ๊บจิ๊บอ่ะเดี๋ยวเราให้ข้าวจิ๊บจิ๊บก่อนจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บกิน จิ๊บจิ๊บกินดิ อ่ะ
โอ้ยกินง่ายจังเลยพี่กุ๊ก
กินง่ายมาก นี่ อ้า
โอ้ย กินง่ายแต่ไม่เข้าปากพี่กุ๊ก
อ้าวไม่กินละ อ่ะ
เขาโมโหหิวพี่กุ๊ก
เขาจะจิกตา
เอ้าตัวนี้บินออกมาแต่ไม่เดี๋ยวพี่กุ๊ก
เอ้า เฮ้ย
เดี๋ยวตัวไหนพี่ตัวไหนน้องพี่กุ๊ก
เอา ตัวไหนตัวนี้พี่ค่ะ
เดี๋ยวนะแล้วตัวนี้
น้อง
ทำไม ขนาดแตกต่างกันมากเลยพี่กุ๊ก
ทุกคน น้องเขาแบบอันตรายมากดูสิดูกรงเล็บ
โอ้โห แหลมเลยพี่กุ๊ก
ใช่แล้วดูจะงอยปาก
เอาที่มาใกล้หน่อยพี่กุ๊กเทียบขนาดหน่อย
นี่ จิ๊บจิ๊บยังกลัวอ่ะ ไปเดี๋ยวเราให้อาหารเขาก่อนดีกว่าไปเอาพี่แสงพี่แสง พี่แสงมาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้ยดูดู โอ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะ
ขี้แตกเลยกุ๊ก
อ่ะ พี่มาปุ๊บขี้แตก
ใช่สงสัยหน้าพี่แสงเหมือนส้วม
อุตส่าห์ไปหาป๊อปอิดมา
โอ้อันเนี้ยคือของเล่นที่น้องเขาชอบมากเลยนะคะป๊อปอิทเนี่ย
แล้วให้พี่มาทำไมเนี่ย
ก็ใช่พี่แสงมาช่วยป้อนอาหารไง
ตอนนี้เช็คขี้ก่อน
พี่แสงจริงจังมากทุกคนอ่ะเราก็เอาสายเนี่ยเข้าไปในปากเขานะคะ นี่เข้าไปปึ๊บ ก็ใส่ไปเลย พี่แสงจับไว้
จับแล้ว
จับแล้ว จับไว้ เรียบร้อย
โอ้โหต้องกินแบบนี้วันละกี่มื้อเนี่ย
วันละ4 มื้อค่ะนี่แล้วตรงนี้นะคะก็คือกระเพาะของเขานั่นเองนี่ถ้ากินอิ่มอ่ะพุงตรงนี้ก็จะป่อง
มีกระป๋องแล้วนะ
ป่องเรียบร้อยโอเค
พอหรือยัง
พอแล้วค่ะ
กินไม่แต่กินบอก
คือของโปรดเขาอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยนี่ลูกอมครูเพนสี
ใช่นี่
อุ้ยมันเป็นรสเผ็ดปรีสปราดเลยเหรอ อุ้ยพี่แสง
ถ้ากินแล้วหน้าตาจะกลายเป็นแบบนี้ไหมอะ
ต้นไหนอย่างนี้ด้วยใช่อ่ะพี่แสงกินโชว์
ทำไมต้องเป็นพี่อะ
กินแล้ว อร่อยไหมคะ ใครซื้อมาเนี่ย
พี่เห็นมันอยู่ในห้องครัว
อ้าวเหรออุ้ยน้องอยากกินอ่ะ
อุ้ย
ไม่ได้ เขาดูดุเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนไม่พอใจอะไรสักอย่าง
เฮ้ย ดูว่าเขาอยากกินลูกอมเชี่ยวกุ๊ก
อ๋อใช่ไหม ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราลองกินดู นี่พี่แสงว่าข้างในจะมีคำคมแสนดีไป ทำไม
ทำไม
เพราะเขาเลือกคนถูกใจไม่ใช่คนดี เอ๊ะ
หวานเป็นลมขมเป็นยา ถ้าผู้ชายเดินมาให้ปลาด้วยลูกอม โอ้ยน้องจะกินลูกอม
อ่ะได้ละ ชอบไหม
ภาษาเล็กนิดเดียวน้องจะอยู่ได้ยังไง
โอเคไหมชอบไหม เฮ้ย ทำไมเขาทำหน้าแบบ เหมือนไม่พอใจอะไรคะ
ไม่พอใจนั่นหรือเปล่าเนี่ยจิ๊บจิ๊บได้ไปอยู่บนหัวบนไหล่พี่กุ๊กกุ๊กอ่ะ เขาอยากจะอยู่บ้างมั้งน่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม อยากอยู่บ้างใช่ไหม
อ๋อจิ๊บจิ๊บอะอยู่บนหัวได้
ใช่
แต่ว่าน้องอะอยากจะอยู่บ้าง
งั้นก็เอาขึ้นไปบนหัวเลยมาเดี๋ยวไปอุ้มให้
เอาเลยเหรอ
เอาเลย เอาผ้าเอา
อ่ะ ถ้าเอา อ่ะเกาะบนไหล่นะ
อยู่บนไหล่ก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวแล้ว
อ่ะโอเคไหม
โอเค
ไป
ประคับประคองแล้วด้วยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะเอานกออกก่อนพี่แสงเอานกออกก่อน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยน้องเป็นอะไรไหมเนี่ โอ๊ยตายแล้ว ทำไมเลือดเยอะแบบนี้ โอ๊ยทำไงดี โอ๊ย เฮ้ยนี่มันเลือดจริงนี่ ลูกตา ลูกตา ลูกตาช่วยด้วยทำไงดีอะ ช่วยด้วย
โอ๊ย
เอาใส่กลับที่เดิมได้ไหมอะ
ช่วยด้วยนกจิกตาหลุด
จิ้มลงมาก่อน แล้วตัวไหนจิกเนี่ย ต้องทำแผลก่อนใช่ไหมเดี๋ยวพี่ไปเอากล่องทำพยาบาลก่อนนะ รอนี่นะ
เอาเงินมาด้วย ไปยัง
ไปแล้ว
เนียนไหมคะ
พี่แสงเชื่อจริงๆเลยพี่กุ๊ก
โอ้ย เมื่อกี้เอาถุงเลือดกับเยลลี่ลูกตาไว้ในมือ
นั่นน่ะสิ
เลือดใช้ได้ไหม
พี่แสงต้องตกใจแน่เลยอ่ะ
จริงเหรอ เราก็จะบอกว่าพี่แสงพาไปโรงพยาบาลแล้วก็ขอเงิน อะไรเนี่ย โอเค เฮ้ยพี่แสงมาแล้ว
โอ๊ย จิ๊บจิ๊บไปก่อนจิ๊บจิ๊บไปก่อน โอ๊ย โอ๊ยอยู่นี่นะอยู่นี่อยู่นี่
โอ๊ย
ทำไงดี
พี่แสง อย่างเงี้ยต้องไปโรงพยาบาลแล้วค่ะ
เฮ้ยเราไปโรงพยาบาลเราทำแผลเองไม่ได้เหรอ
ลูกตาหลุดขนาดนี้มันจะทำแผลเองได้ยังไงอะ จิ๊บตายข้างหนึ่งแล้ว ตอนนี้ตาบอดสองข้างไปแล้ว
ทำไงดีไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลก็ ตั้ง
พี่แสงเอาตังค์ให้กุ๊กกุ๊กด้วย
ไม่มีสักบาทเลย
เอาบัตรเครดิตก็ได้ค่ะ
บัตรเนาะ
บัตรเครดิตค่ะ
ไม่มีเดี๋ยวพี่โอนให้กี่บาทโทรมาหาพี่เดี๋ยวพี่เอาให้
โอนให้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวกุ๊กกุ๊กไปรอรถพยาบาลหน้าบ้านก่อนนะคะพี่แสงรออยู่นี่แล้วก็โอนเงินมาเลยนะคะ
ไม่ให้พี่ไปส่งด้วยเหรอ
เลี้ยงน้องค่ะ โอเค
โอเคโอเค
เลี้ยงน้องดีๆนะระวังน้องจิกนะโอเคอย่าลืมโอนเงินมานะคะ หลายหมื่นนะ
แน่ใจนะไปคนเดียวไหวอะ
ไหวค่ะ
ทำไมแปลกๆอะ เจ็บขนาดนี้ปกติหกล้มนิดเดียวให้ไปส่ง ไม่มีเลือด ทุกคนคิดว่าไงคะช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะ หรือว่าน้องกุ๊กกุ๊ก จะแกล้งพี่แสงอีกแล้ว แต่เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่มากเลยนะไม่น่าจะแกล้งกันแบบนี้อ่ะ